สวัสดีครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามมารับชมรับฟังนะครับ กับช่องบ่าวน้ำใสนะครับ ผู้ใหญ่อนุชิต ชินวงศ์ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่งวิธีการตัดยอดบักแตงโมนะครับ ซึ่งบักแตงโมที่ปลูกนี่นะครับ มื้อนี้ผมปลูกได้อายุ 12 มื้อแล้วนะครับ มันใหญ่วันใหญ่คืนนะครับ เฮาก็ต้องมีการมาตัดยอดมันนะครับ ก็คือตัดยอดออกเพื่อที่สิให้ง่ายต่อการจัดเถานะครับ การตัดยอดก็คือนับยอดนับใบนะครับ บ่นับใบเลี้ยง ก็คือใบหยิกๆของแตงโมนะครับ ขึ้นมาสี่ใบ แล้วก็ตัดใบที่มันส่วนเกินขึ้นนะครับ เพื่ออีหยังนะครับ เพื่อตัดออกแล้ว มันก็สิเกิดเครือขึ้นมาใหม่ เกิดเครือขึ้นมาใหม่ เฮาก็สิจัดการง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเฮาสิจ่งไว้สามเครือนะครับ เครือที่หนึ่งก็คือสิเอาไว้ถ้าเลี้ยง เป็นเครือเลี้ยงนะครับ เครือที่สองกับเครือที่สามสิเอาไว้ถ้าเอาหน่วยนะครับ ก็คือเอาเครือละหน่วยเนาะครับเนาะ กะมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สำหรับการตัดยอดบักแตงโมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมหาวิธีการเปลี่ยนกล้องนะครับ มาเบิ่งครับ นี่คือต้นบักแตงโมนะครับ ที่ปลูกได้ประมาณ 12 มื้อนะครับ กะวิธีการตัดยอดก็คือผมว่านะครับ ก็คือนับใบ ใบนี่นะครับ พี่น้อง ใบที่มันหยิกๆนี่นะครับ ก็คือตัดนับมาเลยนะครับ นับสี่ใบครับพี่น้อง สี่ใบก็คือตั้งแต่เริ่มมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ กับใบนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดหม่องนี้ นี่นะครับ ตัดถิ่มเลยนะครับพี่น้อง ตัดเอาไปใส่กระสอบไว้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันจะเกิดมา มันก็จะเกิดเครือมาเครือหนึ่ง หม่องนี้ก็จะเกิดมาเครือหนึ่ง แล้วก็หม่องนี้เครือหนึ่งนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการตัดยอดบักแตงโม กะมาเบิ่งต้นใหม่นะครับ เพื่อพี่น้องมือใหม่อาจสิเฮ็ดบ่ทันเป็นนะครับ ผมก็มือใหม่คือกันครับพี่น้อง พอดีได้รับการถ่ายทอดมานะครับ จากผู้ฮู้ก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้คือใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่นะครับ ตัดถิ่มเลยพี่น้อง ตรงปลายมันนี่ครับ ตัดถิ่มเลยนะครับ กะพี่น้องก็สิเบิ่งนะครับ กะโอกาสที่มันจะแตกยอดตรงนี้ออกมา แตกเครือตรงนี้นะครับ แล้วก็เครือตรงนี้นะครับ แล้วก็สิมีหม่องนี้ออกมาอีกนะครับ มันจะแตกตาม ตามใบเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง ใบที่เพิ่นเหลืออยู่ก็คือต้นนี้นะครับ พี่น้องเฮาเบิ่ง บ่มีผู้ถือกล้องให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็สิลำบากหน่อยหนึ่งในการ มันก็สิสั่นแน่นะครับ ตาลายก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นล่ะครับพี่น้อง ทั้งเมิดทั้งมวล แม่นเมิดครับพุ้น ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ที่ยังบ่ได้ตัด ก็สิคอยตัดไปเรื่อยๆครับ ก็แต่ไปประชุม มันก็เลยใหญ่แล้วนะครับ พี่น้อง ปกติจัก 7 มื้อนี่ 7-8 มื้อกำลังงามนะครับ ตัวใดมันเกินใครก็ตัดถิ่มเลยนะครับ พี่น้องครับ เพื่อที่จะให้มันแตกขึ้นมาเร็วๆ แตกง่ายๆนะครับ กับพี่น้องเฮาก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ผมก็มือใหม่นะครับ ได้รับการถ่ายทอดจากทางพี่น้องผู้เพิ่นฮู้เพิ่นบอกมานะครับ ว่ามันสิจัดการง่ายขึ้นนะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ พี่น้องหมู่เฮานะครับ ลองบ่ผิดนะครับ ลองเอาวิธีการจัดการเข้าไปเฮ็ดเบิ่งกับการเกษตรของหมู่เฮา เกษตรซุมื้อนี้นะครับ มันเป็นเกษตรที่ต้องขึ้นอยู่กับการจัดการ ถ้าเฮาจัดการดี เฮาก็ได้ผลผลิตดี ผลตอบรับดีนะครับ ฝากพี่น้องเฮาคอยติดตามให้กำลังแฮงเอิกแฮงใจนำกันนะครับเนาะ กับผู้ปลูกบักแตงโมนะครับ นี่คือบักแตงโมในนาข้าว หลังจากที่เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ ก็พากันมาไถ ไถแล้วก็ขึ้นร่องนะครับ ปีนี้ร่องจะบ่ทันงามปานใดนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าหลังจากชุดนี้แล้วแล้วนะครับ ก็คงจะลงข้าว ข้าวแล้วก็คงจะมาลงบักแตงโมอีกนะครับ เพื่อบ่ปล่อยให้พื้นที่นามันเสียถิ่มนะครับเนาะ ก็ปลูกข้าวก็บ่ค่อยได้เงินนะครับ พี่น้อง ก็ได้แต่พอได้อยู่ได้กิน ก็ขึ้นอยู่กับช่วงโอกาสนะครับ สภาพอากาศก็คือมันแล้ง มันแห้ง มันแล้ง มันก็บ่ได้อิหยังนะครับ ปลูกบักแตงโมลองเบิ่งนะครับ บัดถ้ามันเป็นบักแตงโมแก้จนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัดนี้ได้ก็ได้นะครับ ตัดถิ่มเลยนะครับ ยอดงามๆ ผู้ลางคนทำใจบ่ได้นะครับ ตัดเฮ็ดหยังเพิ่นว่า <laughs> ก็ฝากพี่น้องคอยติดตามเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้นำก็แล้วกันนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ บัดถ้ามีความรู้ดีๆ อิหยังที่กับผมพอได้ศึกษาความรู้มา ผมก็สินำมาลงในช่องนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้คอยติดตามเบิ่งกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ